ไปขโมยพระใครมาขาย
ไม่ได้ขโมย
วันนี้เจดาวเทียมจะเป็นเด็กเดินพระนะครับ จะดูว่าตู้ไหนให้ราคาเราดีนะ
ไอ้ยี่ห้าศตวรรษเล่นเล่นเล่นไหมพันหนึ่งขายได้ไหมเช็คราคาก่อนแล้วไปขายพี่ดีแพงๆ
ห้าหกร้อยมันก็แพงอะไรบ้า
เช่ามาเจ็ดร้อย
ต้องเก็บไปใช้
จริงเหรอเจ็ดร้อยขายไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ไปขโมยพระใครมาขาย
ไม่ได้ขโมยยี่ห้าศตวรรษขายได้เท่าไหร่พี่เนี่ยเอาถ้าเราไปขายเนี่ย
ก็ขายได้ไม่ไม่น่าจะถึงพันหรอกพี่ ถ้าสวยก็ก็ดูหน้าตาจมูกมันจะ
อันนี้เขาจะเลี่ยมเดิมของเขาใช่ไหม
ใช่เริ่มเดิม
งี้อย่างนี้ผมผมเอาไปลองขายได้ไหมถ้าพี่จะขายพันหนึ่งผมลองขายสักเปิดพันสองอะไรเงี้ยดูดิได้ไหม พันเนื้อขายก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราแบ่งกันนะ พระเนี่ยขายกันได้ประมาณพันกว่าบาทได้เราลองไปถามพี่โทเดี๋ยวว่าพี่โทซื้อเท่าไหร่พี่โทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โทยี่ห้าศตวรรษโทเล่นไหม
ครับผม เล่นครับ
เออถ้าสักประมาณแบบ พันนิดนิดเป็นไปได้ไหมพี่โท
พันทอนบาทหนึ่งได้ไหมล่ะ
เก้าเก้าเก้าเลยเหรออ่าได้นะได้ <laughs> ผมไม่ติดนะ พี่โทซื้อผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สามร้อยอ่ะพี่โทถ้ามียี่ห้าศตวรรษนี่พี่โทรับ